เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกท่านกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสูตรตีบ้านสิบสี่เหมือนเช่นเคยครับ โดยในวันนี้เราจะมาลองสูตรนักขี่มังกรกับสุนัขลาวากันครับ โดยทหารที่ผมนำไปด้วยหลักๆก็จะเป็น นักขี่มังกรครับ แล้วก็สุนัขลาวา แล้วก็กอบลินรับรวมครับ เอาไว้ตัดทางซูเปอร์ระเบิดเปิดทาง แล้วก็ Ice Golem ครับ เอาไว้แช่แข็ง แล้วก็ผมก็เอานักล่าค่าหัวไปด้วยครับ เอาไว้จัดการฮีโร่ของอีกฝ่าย ส่วนที่เหลือเพื่อนๆก็อาจจะใช้เป็น ธนูหรือว่ามินเนี่ยนก็ได้ครับ เอาไว้ทำลายสิ่งก่อสร้างที่เหลือ ส่วนน้ำยาที่ผมใช้ก็จะเป็นน้ำยาสายฟ้ากับน้ำยาล่องหนครับ โดยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนจากน้ำยาล่องหนเป็นน้ำยาแช่แข็งก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆ แล้วก็ทหารแขนที่ผมขอมาก็จะเป็นบอลลูนกับมังกรครับ น้ำยาแคนที่ผมใช้ก็จะเป็นยาพิษกับยาคลั่งครับ ส่วน เครื่องจักรการรบผมก็จะใช้เป็นเรือเหาะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมสูตรนี้กันดีกว่าครับว่ามันจะ ใช้ได้ดีกันสักแค่ไหนครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าทางปืนหัวนกครับ แล้วส่วนป้อมพุผมผมก็จะใช้น้ำยาสายฟ้าอย่างละสามขวดครับ ผมก็เริ่มใช้ตรงนี้ครับหนึ่งสองสามลงไปเลย ตรงนี้อีกครับหนึ่งสองสามลงไป โอเคครับเหลืออีกจุดหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าผมจะ ลงตรงไหนดี ตรงคิงหรือว่าตรงวอร์เดนดี อืม ผมก็เลือกลงตรงคิงครับ โอเคครับ น้ำยาสายฟ้าเราก็หมดแล้วครับ ก็เหลือป้อมพุอีกอันหนึ่งเดี๋ยวใช้ฮีโร่เข้าไปเก็บครับ ผมก็ใช้ กอบลินรับรวมครับตัดทางใช้ซุปเปอร์ระเบิดเปิดทางเข้าไปครับ แล้วก็ส่งคิงควีนเข้าไปครับ แล้วก็ตามด้วยไอซ์โกเลมครับ ทหารก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้ผมเริ่มส่งลาวากับนักขี่มังกรเข้ามาแล้วครับ แล้วก็โจมตีคู่กับมันไปกับฮีโร่ครับ ปืนหัวนกพังไปแล้วครับ ทหารแคนออกมาครับ เป็นนักล่าค่าหัวกับเพื่อนมินเนี่ยนครับ ลาวาของผมก็เริ่มตัวแตกกันไปแล้วครับ ผมก็เริ่มส่งส่งเรือเหาะจะไปเอาบ้านแล้วครับลาวาผมตัวแตกหมดแล้วครับ ก็นัก ก็ super minion ก็โดนลาวาปั๊บลุมครับ ผมใช้ skill มาตาไปด้วย ลาวาปั๊บน่าจะเก็บไม่ไหวครับ อืม เดี๋ยวผมก็ใช้ยาพิษเข้าไปช่วยเลยครับ ตรงนี้บ้านแตกไปแล้วครับ เรือ champion ก็เริ่มเก็บไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ทหาร clan super minion ก็ตายหมดแล้วครับ ผมเริ่มเก็บไปเรื่อยๆครับ เหลือป้อมไม่กี่อย่างเอง เหลือสองอย่างครับ ป้อมธนู อีกอย่างเดียวปืนคก นั่นแหละครับ เราเก็บป้อมหมดแล้ว ทีนี้เราก็ใช้ทหารทั้งหมดลงไปเลยครับ ช่วยกันจัดการสิ่งก่อสร้าง ตอนนี้ทหารเราก็อยู่ทั่วแมปเลยครับ โอเคครับ เราก็เก็บหมดเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็ได้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามดาวครับ เดี๋ยวผมจะเข้าทางปืนของนกก่อนครับ แล้วก็จะเป็นการใช้กอบลินตัดทางเหมือนเดิมครับ ส่งฮีโร่เข้าไป ก็เริ่มส่งกอบลินรับลวงตัดทางเลยครับ ส่งคิงควีนแล้วก็ซุปเปอร์ระเบิดเปิดทางเหมือนเดิมครับ ใช้นักล่าเข้าหัวเข้าไปช่วยด้วย คิงของเขาก็ตายไปแล้วครับ ผมก็ส่งไอซ์โกเลมเข้ามาช่วยด้วยครับ ผมเริ่มทำลายป้อมปูแล้วครับ ใช้ป้อมละสามขวดเลยครับ โอเคครับถ่ายแคงมาเป็นบอลลูนครับ มันมาถึงตัวทหารผมครับ ผมก็ลงยาพิษไปเลย แล้วมันก็โดนไอซ์โกเลมแช่แข็งครับ ผมเริ่มส่งลาวากับนักขี่มังกรเข้าไปแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยวอร์เดนครับ ทหารแคนยังไม่หมดครับ ยังมีมังกรไฟฟ้าเหลือหลงเหลืออยู่ เรือเหาะผมเริ่มส่งเข้าบ้านแล้วครับ โอ้โห ตรงนี้มีกับดักครับ เป็นกับดักพายุหมุนครับ ทหารแคนเป็นบอลลูนออกมา มันก็ลอยออกมาแบบงงๆครับ <laughs> เพราะว่ามันไม่รู้จะโจมตีอะไร ตรงนี้มาถึงบ้านแล้วครับ ลงยาข้างไปรอเลยครับ บ้านก็แตกเป็นที่เรียบร้อยครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าทหารเราดูท่าจะไม่ไหวใช้ยาล่องหนเข้าไปช่วยครับ เนี่ยครับดูท่าจะไม่ไหวแล้ว เราโดนเครื่องยิงหินยิงครับ ก็ใช้น้ำยาล่องหนเข้าไปช่วย ตรงนี้ผมก็เริ่มส่ง Royal Champion เข้ามาช่วยเสริมไหมครับ โห ตรงนี้ระเบิดออกออกมาเยอะเลยครับ มีกับดักโครงกระดูกออกมา ขัดจังหวะเราอีกครับ โรยัลแชมเปี้ยนเราก็ต้องไปจัดการโครงกระดูกครับทำให้ ฆ่าตายจนได้ ตรงนี้เหลือป้อมไม่มากนะครับ เหลือสามป้อมเสาเสาลาวา ป้อมธนูแล้วก็ ปืนใหญ่ครับ ก็คงจะมีแต่ป้อมธนูตอนนี้ครับที่มันพอจะเป็นพิษเป็นภัยปืนใหญ่ไม่น่าทำอะไรเราได้แล้ว ตอนนี้เหลือแต่ปืนใหญ่แล้วครับ โอ้โห ลูกโป่งดำลองมาครับนักขี่มังกรเราก็ร่วงไป หนึ่งตัวครับตอนนี้ป้อมหมดแล้วครับ ได้เวลาเคลียร์พื้นที่เลยครับ มีเท่าไหร่ลงให้หมดเลยครับ เหลือคำทองคำยังแค่อย่างเดียวนะครับ ก็เข้ามาช่วยลุม จะพังแล้วเรียบร้อยครับพังไปแล้ว ตอนนี้เราได้มาสามดาวหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสูตรนักขี่ลาวานี้สำหรับสูตรนี้ผมว่าเป็นสูตรที่ค่อนข้างเข้าขากันได้ดีครับเป็นสูตรที่โหดเลยทีเดียว เริ่มมาเราก็ดูที่ป้อมผูไปก่อนครับเราจะใช้น้ำยาสายฟ้ากับป้อมผูป้อมละสามขวดต่อหนึ่งป้อมครับ ส่วนป้อมผูที่เหลือเราจะ เหลือไว้แถวปืนหัวนกครับ จากนั้นเราค่อยส่งทหารที่เหลือของเรามาเก็บป้อมผูครับ โดยเราจะลงทหารไปแถวแถว ป้อมผูปืนหัวนกครับ เวลาเราลงน้ำยาสายฟ้าที่ป้อมผูก็ดูบ้านช่างก่อสร้างแถวนั้นด้วยนะครับถ้าเราลงน้ำยาสายฟ้าไม่ต่อเนื่องกันช่างก่อสร้างที่อยู่แถวนั้นมันจะมาซ่อมป้อมผูครับทำให้ป้อมผูที่เราลงน้ำยาสายฟ้าไปมันไม่พังครับ ทำให้เรา ก็ต้องเสียทหารที่เอาไว้บุกครับเพื่อจะมาตีป้อมผู ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านใช้สูตรนี้ทำสามดาวกันได้ทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ